เลือกเอาเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเลยนี่
เสื้อบอล
สวยๆแท้
คืออีออมเอาไปให้
บ่แม่นเสือผู้ใหญ่เสือกลางใหญ่
นุ่งไปยังไง
เฮ้ยเสียข้ามพวกนี้ติเด่น
เออเสือแบบ
แม่ค่ะกูว่า
โอ้พวกนี้ตรงไหนสบาย
ใส่สีสันแม่แต่ต้องใช้ไปให้โหลดเจ้าอ่ะ เปลี่ยนจาก
พี่แชทบอล
สี
หนาวห้อนเสียข้าม
ตัวใหญ่ฉบับ
โอ้นี่พอตัว
คือมึงถ่ายคลิปบ่แป้ง
บ่แล้ว
ตายตัว
แม่บัดนั้นกูว่าเบิ่งขันมาถ่ายคลิปเอากูเลย
อืม
ฟัง
เอาลูก
เอาถ่ายให้ FC เบิ่ง
ใส่ FC เบิ่ง
อืมที่ว่าโอ้เด็กๆเสื้อผ้าฮอดแล้ว
เสียข้าถึงแล้ว
เขาเจ้าก็ยิ้มเปิดเขาเจ้าก็ยิ้มเป็นๆแล้วเห็นที่เจ้าเลือกเอากันอยู่นี่
อืม
เจ้าก็ดีใจ
เราก็ดีใจแล้ว
ตาต้องใช่เจ้าใหญ่
เอาเนาะ
ถือว่าถือว่า
อืมเอิ้นมาโลดบ้านนงบ้านนอกเอิ้นมาเอา ประกาศแต่ท่อละโคงโลด
ไปประกาศโลดพระอยากได้มาเอาโลดว่า
ว่าเสือขึ้นนี่ก็คือเจ้าอีกแล้ว
รอบหน้าก็ได้บ่เป็นหยัง
รอบหน้ารอบหน้า
บ่ล้มขา
อันใดมันบ่เป็นตาไปนั่นก็ให้คนมาเบิ่งเอาถ้ามีแถวรุ่นเพิ่นเอามาเฮาก็จัง
ว่างไปอยู่คือไปบอกสถานการณ์เลยบ่
ได้ใส่อยู่เด้อ FC
เอายายใสข่อยเห็นเราข่อยขึ้นฮอดเจ้า
แม่นอยู่
บ่แม่นบ่ได้ดอกเบิ่งคนก็นุ่งไปได้แล้ว
เสื้อผ้าก็มีตัวใหม่ๆเนาะมันบ่มีตัวน่ะ
โอ้ยบ่หรอกเนาะ
ลูกให้หลาน
ยายใส
เก็บไป
ข่อยบ่ต้องไป
โอ้ยยายพังเอา
ยายใส
เอาไปให้โฟกัสเอาไปให้โฟกัสน่ะนะ
คันเอาซื้อสิเอาพอดีกับเราไว้เบิ่งเสียผ้ากับเบิ่งคนอยู่เด้ว่าผู้ใดนุ่งผู้ใด
เสื้อผ้าก็เลือกคนอยู่เด้แต่
เออเสียผ้าก็เรียกคนอยู่เด้ได้ลูก
คือเจ้า
ไม่พุ่นที่ไม่พุ่นอันไหน
เอาคนเบิ่งง่ายคือหยังนี่ผู้ใดเคยนุ่งจังไดมัน
หาเสื้อผ้าไปให้ยายแต๋วได้
เอามา
อันนี้ก็จะมาเลือกเสื้อผ้านะจ้าเนี่ย เสื้อผ้าที่ FC ฝากมาให้นะจ้า
นี่แม่
เนี่ย
ลังเทียนี่ขามันได้อยู่แต่ไว้เฮาบ่ถึงนะ
เว้ย
ขามันได้ไว้บ่สม
ทำไมข้าในพื้นนี่แต่ในวัดตะพุ่นเอาเฮ้ยเอาผ่าน
มานะ
เล็กๆมีหลาย
พากันเลือกเสื้อผ้า
ผ่านไปเติมจอลงในนี่ไม่ได้ใช่เลยว่าเอาไป
ให้หมู่เด้
โอ้ยหน่อยผู้หน่อยขนาดนั้น
ห่อนก็ห่อนพากันมาเลือกเสื้อผ้าพี่น้อง
ตัวอ้วนพี่อะตัวอ้วนเอาออก
น้องออม น้องออมอย่าไปกวนนี่น้องออมมาใส่ตัวนี้เลย น้องออมไหมใส่ตัวนี้
เนี่ยมานะ
ถามบ่ได้
มาทีละสุดละสุดจ้ะ
ยายข้างวัดมันจะออกมันจะออก เห็นตัวใดก็หา
ได้ที่ตัวไปเด็กกันเนี่ย
เดี๋ยวน้องใส่ก่อนดูก่อน
แกไม่เอาเสือสูตรด้วย
เอาเลยเอาเลย
ผู้ใดไทย
สีเลย โก้เลย สวยเลยนี่โก้เลย
โอ้ได้ไปพอหมดเลยบัดเอา
เอ้
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวดูว่านี่
ใส่ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องไปให้ใส่
บ่ได้มันสนิทลงเนี่ย
โอ้ยเป็นยังสิบ่ได้
บ่นั่นแหละว่าบุญ มาซอยงูซื่อๆได้ให้คนหลัง
คือว่าก็รู้เยอะซื่อเนี่ยไปแม่ตาอีกลูกคือว่าก็รู้
เสียนางก็ปวดขา
ใส่ไปตัดอ้อย ใส่ไปตัดอ้อย ใส่ไปเห็นหน้าตัวไกลหอดหน้าหน้าล่ะ บางงานก็ใส่ไปวัด
อันนี้
บอกให้มาแต่เมื่อคืนก็บ่มา เออ ก็บอกว่าเมื่อคืนเห็นฮอด 5 ทุ่มพู้นน่ะเมื่อคืนน่ะ
มักนุ่งแม่ มาหารุ่นน้ำกันซอยกันนี่คือได้มันเนาะ
ไม่อยากได้ไปว่าหน้าเจ๊แต่
นั่นล่ะได้สวยแล้วล่ะ
เสียพ่อได้ฮอดเสียแม่
มาคนเดียวได้ครบทั้งบ้านติ เอาไปค้นเมือ ค้นเมือ รอยยิ้มคน อันคนหลับก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย นี่ นี่
ผู้ให้ก็ยิ้ม ผู้ให้ก็ยิ้ม ผู้ได้หลับก็ยิ้ม หน้าบ้าน
เออ นี่ เออ เอา
ใส่ไปวัดก็ได้ ใส่ไปดำนาก็ได้
โอ้ คือ
ใส่เข้าป่าก็ได้ ใส่ไปเฮ็ดบุญก็ได้
สีมัน
แจ่ม
แจ่มแจ่มมาละ
ใส่ไปหน้าติ นี่แม่เฮ้ยเอานี่แม่สองอันไปให้ป้าสาวเนี่ยเนาะ
เนาะ เอาให้เล่า
นี่ เออ นั่น
เอาไปเผื่อเจบีมนำ
บ่ทันได้หลายดอก นี่พี่เอา
เออ มันงามอยู่เก่ง
เอาเสียง เสียง เสียง
เอาเลยเหนียว
เนี่ยได้เลย จับเลย
หลุดซอยติ โอ้ย หลุดไป
นั่น ของนี่
เอากุ้ง